ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สั้นๆ 2 เรื่องครับของภารกิจของกระทรวงพมนะครับ ในวันที่ 16 พฤษภานะครับ ผมเองและผู้บริหารของกระทรวงพมเราจะเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตและพังงานะครับในงานของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ชาวเลนะครับแล้วก็เป็นการสืบสานทางวัฒนธรรมของพี่น้องชาวเลนะครับโดยวันที่ 16 เบื้องต้นนะครับเราจะไปกันที่ชุมชนบ้านหินลูกเดียวนะครับแล้วก็ชุมชนบ้านแหลมเหลาที่อำเภอถลางนะครับแล้วก็จะไปเยี่ยมชมแนวทางครับของพี่น้องชาวมอแกลนนะครับมอแกลนซึ่งต่างกับมอแกนนะครับมีอยู่2กลุ่มผมเองต้องเรียนว่าในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของอันดามันในภาคใต้นะครับเรามีพี่น้องนะครับกลุ่มชาติพันธุ์อยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นพี่น้องกลุ่ม อุรักละโวยนะครับกลุ่มมอแกนหรือแม้แต่มอแกลนซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นก็จะมีวิถีนะครับแล้วก็ในการที่จะอนุรักษ์ทั้งธรรมชาติแล้วก็อนุรักษ์ในวัฒนธรรมของพี่น้องนะครับโดยที่ในช่วงเย็นนะครับจะมีการไปพบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจนะครับใน การเปิดพื้นที่ของโครงการชมวิถีชาวเลนะครับยนต์เสน่ห์มานิหรือว่า Charming of the Sea Let's See the Mountain นะครับแล้วก็มีการเยี่ยมชมนิทรรศการพระราชกรณียกิจนะครับเกี่ยวกับการพัฒนา คุณภาพชีวิตของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ทางชายฝั่งนั้นนะครับนอกจากจะเป็นพี่น้องที่อยู่บนแผ่นดินไทยด้วยกันแล้วพวกเขาเหล่านั้นยังมีหน้าที่สำคัญในการที่จะปกป้องผืนทะเลแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติที่ประเทศไทยของเรานั้นพึงจะต้องรักษาไว้นะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในรายได้สำคัญของประเทศไทยของเรานะครับดังนั้นวันที่ 16 นี้ผมเองและผู้บริหารกระทรวงพม.ก็จะเดินทางลงไปนะครับแล้วก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ไปเยี่ยมชมวิถีชีวิตของพี่น้องนะครับกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลกันนะครับ ในเรื่องที่2ครับในขณะนี้เองเดือนพฤษภาคมแล้วอีกไม่กี่วันนะครับก็จะถึงวันเปิดเทอมนะครับซึ่งทางกระทรวงพม.เราเองโดยสถานธนานุเคราะห์นะครับซึ่งเป็นโรงรับจำนำของภาครัฐเองปัจจุบันนั้นเรามีอยู่ 47 สาขาใน 14 จังหวัดนะครับเราก็ได้เตรียมโครงการที่จะช่วยเหลือพี่น้องนะครับผู้ปกครองในช่วงใกล้วันเปิดเทอมโดยที่จะ มีโปรโมชั่นนะครับฟรีดอกเบี้ย 5 เดือนเต็มครับแต่ว่าวงเงินไม่ได้สูงมากนะครับเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นแต่ว่าอย่างน้อยเราเชื่อว่าจะสามารถ ช่วยเหลือนะครับสภาพคล่องของพี่น้องประชาชนได้พอสมควรในช่วงเวลาที่กำลังจะเปิดเทอมนะครับบัตรประชาชนใบเดียวครับเดินเข้าที่สถานธนานุเคราะห์ที่เรามีอยู่ 47 แห่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะสามารถเรียกว่าจำนำโดยที่ฟรีดอกเบี้ยถึง 5 เดือนเต็มๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงพม.ของเราได้เข้าใจถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในช่วงที่จะใกล้เปิดเทอมนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ปกครองทุกๆคนนะครับดังนั้นในเบื้องต้นวันนี้ก็จะมีเพียงแค่2เรื่องครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ฝากไปยังพี่น้องประชาชนผ่านพี่ๆสื่อมวลชนก่อนนะครับขอบคุณครับ
รัฐมนตรีคะในกรณีของจังหวัดชายแดนภาค ใช่กับกลุ่มเปราะบางค่ะทางพมประเมิน
ตอนนี้เบื้องต้นนะครับเราเองได้ให้ทางเจ้าหน้าที่พม.ในพื้นที่นั้นได้เข้าไปเยี่ยมเยียนนะครับเราก็ให้กำลังใจดูถึงว่ารวมไปถึงสภาพจิตใจของครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับและในขณะเดียวกันเองผมก็ได้กำชับให้กับทางเจ้าหน้าที่ของเราที่อยู่ในพื้นที่ว่าให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังนะครับเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องกลุ่มเปราะบางด้วยซึ่งผมคิดว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ จะเป็นคนสูงอายุนะครับหรือว่าพี่น้องคนพิการหรือแม้แต่เด็กเล็กนั้นคงจะไม่ใช่เป้าหมายหลักของการที่จะก่อความรุนแรงแต่ว่าในส่วนของพม.นั้นเราไม่เห็นด้วยกับการกระทำด้วยความรุนแรงในทุกรูปแบบนะครับก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ของเราทุกคนนั้นได้เข้าไปตรวจเยี่ยมแล้วก็เยี่ยมเยียนครอบครัวของผู้ที่ได้รับผลกระทบในทุกๆพื้นที่แล้วนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ